สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูเกิลนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ซึ่งหนังสือที่เราจะใช้เรียนนะคะมีทั้งหมด2เล่มด้วยกันค่ะ เล่มแรกนะคะก็จะเป็นหนังสือ ภาษาไทยหลักภาษาและก็การใช้ภาษานะคะในเล่มนี้ และเล่มที่2นะคะที่ขาดไม่ได้เลยที่มีการเรียนภาษาไทยนั่นก็คือเล่ม แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ เล่มนี้นั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้น เดี๋ยวเรามา ศึกษาหาความรู้นะคะใน หนังสือหลักภาษาและก็การใช้ภาษากันก่อนค่ะ วันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะเปิดไปในหน้าที่ เปิดไปในหน้าที่ 72 ค่ะนักเรียน ในหน้า 72 นะคะ วันนี้จะขึ้นในเรื่องของบทใหม่แล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของไปเที่ยวเมืองหลวงนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะเนื้อหาค่อนข้างที่จะ ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ อ่านให้นักเรียนฟังนะ จากนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ หรือจดจำในสิ่งที่คุณครูสอนไม่ได้ นักเรียนก็สามารถที่จะไปอ่านย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าการบันทึกวิดีโอนะคะในขณะที่สอน ถ้าเกิดว่าให้นักเรียนอ่านตามแล้วเรื่องมันยาวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ยาวมาก เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยจะ อ่านหนังสือให้นักเรียนฟัง อ่านเนื้อเรื่องให้นักเรียนฟัง จากนั้นให้นักเรียนศึกษาหรือทบทวนบทเรียนเนื้อเรื่องภายหลังนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะเนื้อเรื่อง จากคุณครูได้เลยนะคะ ไปเที่ยวเมืองหลวง เช้าวันหนึ่ง น้ำฟ้าและวายุตื่นเช้ากว่าปกติ เด็กทั้งสองรีบทำกิจวัตรประจำวันให้เรียบร้อย แล้วหยิบชุดพละมาสวม จากนั้นก็หยิบกระเป๋าสะพายหลังที่บรรจุขวดน้ำ สมุด ดินสอ ยางลบ และหมวกขึ้นสะพาย ใส่ถุงเท้า รองเท้า แล้วหยิบออกจากบ้านไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่ โดยมีคุณพ่อคุณแม่ออกมาส่ง เมื่อมาถึงโรงเรียน คุณพ่อและคุณแม่พาเด็กทั้งสองไปหาคุณครู น้ำฟ้าและวายุสวัสดีคุณครู แล้วหันมาหาพ่อและแม่ของตน หน้าถัดไปนะคะ คุณครูรอจนน้ำฟ้าและวายุลาคุณพ่อคุณแม่เสร็จ แล้วจึงพาเด็กทั้งสองไปรวมกับเด็กคนอื่นๆ ในสนาม เมื่อเด็กในระดับชั้นป.1 มากันครบแล้ว คุณครูก็พาเด็กๆ ขึ้นรถโดยสารขนาดใหญ่เพื่อออกเดินทาง ในวันนี้ นักเรียนในระดับชั้นป.1 ของโรงเรียนที่น้ำฟ้าและวายุเรียนอยู่ จัดทัศนศึกษาไปที่กรุงเทพมหานคร แบบไปเช้าเย็นกลับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากสถานที่จริง ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ซึ่งดีกว่าการเรียนรู้จากหนังสือเพียงอย่างเดียว ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ คุณครูอารีและคุณครูสายใจ ซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้นป.1/1 ก็ช่วยกันนำขนมปังและนมมาแจกให้เด็กๆ เพื่อรับประทานเป็นอาหารเช้า จากนั้นคุณครูอารีก็เล่าประวัติย่อของกรุงเทพมหานครให้นักเรียนฟัง เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ กรุงเทพมหานคร เดิมเรียกกันว่าบางกอก เริ่มก่อตั้งภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 โดย ไปหน้าถัดไปค่ะ พระราชทานนามพระนครนี้ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หมายความว่า พระนครอันกว้างใหญ่ดุจเมืองของเทวดา เป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต เป็นนครที่ไม่มีใครรบชนะได้ มีความงามอันมั่นคงและเจริญยิ่ง เป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วเก้าประการ น่ารื่นรมนัก มีพระราชนิเวศใหญ่โตมากมาย เป็นสถานที่ประทับของพระราชาผู้ประเสริฐที่อวตารลงมา ซึ่งท้าวสักกะเทวราช หรือว่าพระอินทร์ พระราชทานให้พระวิษณุกรรมลงมานิมิตไว้ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนคำว่าบวรรัตนโกสินทร์เป็นอมรรัตนโกสินทร์ และในสมัยจอมพลถนอมกิติขจร เป็นนายกรัฐมนตรี ได้รวมจังหวัดธนบุรีเข้ากับพระนคร แล้วจึงเปลี่ยนชื่อเป็นกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ค่ะ ครูพานักเรียนลงมาจากรถแล้วอธิบายว่า สถานที่ที่เรายืนอยู่นี้เรียกว่าท้องสนามหลวง ซึ่งใช้เป็นสถานที่พักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ หรือจัดงานพิธีสำคัญๆ นี่นะคะ เป็นรูปของท้องสนามหลวงนะคะ จากนั้นคุณครูก็พานักเรียนเดินข้ามถนนเพื่อไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ซึ่งภายในประดิษฐานพระแก้วมรกตค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพพระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นภาพของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะคะ ภายในวัดก็จะประดิษฐานพระแก้วมรกตนะคะ ก็จะอยู่ด้านในนะคะ เปิดหน้าถัดไปค่ะ เมื่อเที่ยวชมวัดพระศรีรัตนศาสดารามจนทั่ว และนมัสการพระแก้วมรกตแล้ว คุณครูก็พานักเรียนขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังสวนสัตว์ดุสิต ระหว่างทางที่รถกำลังแล่น คุณครูก็ชี้ชวนให้นักเรียนดูสถานที่สำคัญสำคัญ ได้แก่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โลหะปราสาท ภูเขาทอง และพระที่นั่งอนันตสมาคม แล้วจึงถึงสวนสัตว์ดุสิต ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ภาพที่ 2 เป็นโลหะปราสาท ภาพที่ 3 ก็จะเป็นภูเขาทอง ภาพที่ 4 ก็จะเป็นที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ต่อมาค่ะ หน้าต่อมา คุณครูพาเด็กเดินชมสวน คุณครูพาเด็ก เดินเที่ยวชมสัตว์ต่างๆในสวนสัตว์ ที่ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ และเด็กๆรับประทานอาหารกลางวันในสวนสัตว์ดุสิต นักเรียนทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสิ่งต่างๆที่ได้พบเห็น โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมากรุงเทพมหานคร คุณครูบอกนักเรียนว่าจริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครยังมีสถานที่สำคัญที่น่าสนใจอีกมาก เช่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์เด็ก ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลอง เป็นต้น แต่ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วค่ะ นักเรียนหลายคนบอกว่าน่าเสียดาย เพราะอยากจะเที่ยวชมสถานที่อื่นๆอีก และบอกว่าจะให้ผู้ปกครองพามาเที่ยวในช่วงปิดภาคเรียน ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เรื่องนะคะ ไปเที่ยว เมืองหลวงนะคะ ซึ่งจากเรื่องที่คุณครูนะคะได้อ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนสามารถที่จะไปอ่านเพื่อทบทวนความรู้ได้อีกเลยนะคะ ในหนังสือ หลักภาษาและก็การใช้ภาษานะคะ ในเล่มนี้นะคะ ในหน้า 72 นะคะ ถึงหน้า 77 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราหยิบแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มสีฟ้าขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีฟ้าของเราขึ้นมา และนักเรียนเปิดนะคะ เปิดไปในแบบฝึกหัดในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่ นี่เลยนะคะ ในหน้า6 56 ค่ะ 56 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เมืองหลวงของไทยนะคะ ในหน้านี้นะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่า คัดลายมือชื่อสถานที่สำคัญที่กำหนดแล้วฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามคุณครูนะคะ เมืองหลวงของไทย คือ กรุงเทพมหานคร มีสถานที่สำคัญเช่น พระที่นั่งอนันตสมาคม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โลหะปราสาท หน้านี้นะคะ นักเรียนจะพบว่ามี 4 บรรทัดนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเขียนตามรอยปะเนาะ เช่นคำว่ากรุงเทพมหานคร พระที่นั่งอนันตสมาคม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โลหะปราสาทนะคะ ในหน้านี้นะคะ 4 บรรทัดนี้ ให้นักเรียนนะคะ เขียนตามรอยปะหรือว่าคัดลายมือนั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ ในบทนี้มีอีกค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปนะคะ ในหน้า 57 ค่ะนักเรียน ในหน้า 57 เลย ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำชี้แจงกันก่อนนะคะ ลากเส้นจากภาพไปหาสถานที่ให้สัมพันธ์กัน เขาจะมีภาพนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนจำนวน 5 ภาพนะคะจำนวน 5 ภาพ เดี๋ยวนักเรียนมาฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านนะคะ ในส่วนของชื่อสถานที่นะคะ ทางด้านขวามือให้ฟัง สถานที่แรกนะคะ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ตรงกับภาพไหนนะคะ นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดนะลูก โยงเส้นค่ะ ใช้โยงเส้นโดยนักเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนยังจำสถานที่ ในกรุงเทพไม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเปิดนะคะหนังสือในหน้าเท่าไหร่เอ่ย พระที่นั่งอนันตสมาคมจะอยู่ใน หน้านี้ค่ะ ในหน้านี้นะคะเป็นภาพแบบนี้นะ หรือว่าระหว่างทำแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดในหน้านี้นะคะ ไว้รอเลยนะคะ สถานที่แรกคือพระที่นั่งอนันตสมาคม สถานที่ที่2คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะคะ สถานที่ที่3คือโลหะปราสาท สถานที่ที่4คือท้องฟ้าจำลอง สถานที่ที่5คือภูเขาทองนะคะ ซึ่งจากภาพเนี่ยมันจะสลับกันอยู่นะคะ แล้วนักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากเส้นหรือว่าโยงเส้นนะคะ ให้มีความสัมพันธ์กันในหน้านี้ก็ไม่ยากนะคะ เปิดอีกหนึ่งหน้าค่ะสำหรับแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 58 นะคะ ในหน้า 58 อันนี้ก็ไม่ยากค่ะลูก เขียนชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดของตนเอง พร้อมกับวาดภาพหรือติดรูปภาพประกอบนะคะ ด้านบนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ คืออันนี้ให้นักเรียนเขียนชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดของนักเรียนไม่ใช่เขียนชื่อจังหวัดนะคะลูก ให้เขียนชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อย่างเช่นในจังหวัด พิษณุโลกนะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อย่างเช่น วัดใหญ่นะคะ มี น้ำตกชาตการใช่ไหมคะ มีน้ำตกอีกหลายๆที่นะคะ มีอะไรอีก มี ที่ ค่ะ ก็จะมี ภูหินร่องกล้านะคะ ที่อำเภอนครไทยนะคะ ก็จะมี ที่เนินมะปรางนะคะ บ้านมุงนะคะ ไปชมถ้ำแล้วก็ ค้างคาวนะคะ ส่วนจังหวัด พิจิตรนะคะ ก็จะมีบึงสีไฟใช่ไหมคะ วัดท่าหลวงใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สถานที่อื่นๆให้นักเรียนคิดแล้วก็วาดแล้วก็เขียนขึ้นมานะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด3หน้าด้วยกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในบทเรียนนี้ ก็จะมีในหน้า 56 นะคะ 57 และ 58 นะคะ ในหน้า 58 นะคะ ให้นักเรียนวาดนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดนะคะไม่อยากให้ติดภาพนะคะ เนื่องจากว่าการวาดภาพนะคะ เป็นการฝึกจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะให้นักเรียน ได้เกิดสมาธิมากกว่าการติดรูปภาพนะคะเนาะจากนั้นเมื่อวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้รับชมผลงานนะคะ และได้ตรวจ ชื่นชมนักเรียนนะคะ ใต้ลิงก์ทางเพจของโรงเรียน หรือว่าจะส่งทาง ไลน์กลุ่มของห้องเรียนก็ได้นะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบนะคะ การเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ในวันนี้กันเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ